โครงการชั่งหัวมันคืออะไร ยินดีต้อนรับสู่โครงการชั่งหัวมันในพระราชดำริ ซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริแห่งล่าสุดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เริ่มงานโครงการขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีพื้นที่ครอบคลุมกว่า สองร้อยห้าสิบ ไร่ ในเขตอำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี และพื้นที่ใกล้เคียง โดยพระราชประสงค์ของพระองค์ท่านคือ เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้และแลกเปลี่ยนความรู้ทางการเกษตร ให้กับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี และจังหวัดใกล้เคียง ในปัจจุบันโครงการชั่งหัวมันได้ทำการศึกษาและปลูกพืชพื้นเมือง และทำปศุสัตว์หลากหลายชนิด เพื่อตอบสนองต่อตลาดเกษตรอุตสาหกรรม อาทิ มะนาวแป้น ชมพู่เพชรสายรุ้ง ข้าวพันธุ์พื้นเมือง ผักเศรษฐกิจ โคนม ไก่ไข่ ยางพารา ยางนา และอีกมากมายหลากหลายสายพันธุ์ เพื่อเป็นต้นแบบให้เกษตรกรในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง ชั่งหัวมัน ชื่อนี้มีที่มา หลายคนคงมีความสงสัยกันว่า ชั่งหัวมันคืออะไร ซึ่งชื่อนี้เป็นชื่อพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีที่มาของชื่อนี้ว่า ขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงประทับอยู่ที่พระราชวังไกลกังวล ได้มีราษฎรได้มาถวายหัวมันให้แก่พระองค์ท่าน พระองค์ท่านจึงได้รับสั่งให้ข้าราชบริพารวางหัวมันนี้ไว้บนตาชั่งโบราณ ที่วางอยู่ในบริเวณพระราชวังไกลกังวล และหลังจากนั้น พระองค์ท่านจึงได้เสด็จไปที่กรุงเทพมหานครเป็นระยะเวลาหนึ่ง เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกลับมายังพระราชวังไกลกังวล และทอดพระเนตรไปที่ตาชั่งโบราณที่มีหัวมันวางอยู่ กลับเห็นว่าหัวมันนั้นกลับงอกใบงอกรากได้ แม้ไม่นำลงดิน จึงมีพระราชดำริว่าขนาดหัวมันที่วางเฉยๆในอากาศ มันยังงอกใบงอกรากได้ขนาดนี้ แล้วนับประสาอะไรกับการนำไปปลูกลงดิน แม้ว่าจะเป็นดินที่แห้งแล้งที่สุดจะต้องเติบโตได้อย่างแน่นอน จึงเป็นที่มาของชื่อโครงการชั่งหัวมันในพระราชดำริ และพระองค์ท่านได้พระราชทานหัวมันเทศหัวนั้นมาปลูกไว้ในบริเวณโครงการอีกด้วย ไร่ของพ่อ โครงการชั่งหัวมันนี้เปรียบเสมือนไร่ของพ่อ ซึ่งพระองค์ท่านได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ในการซื้อที่ดินมากกว่า สอง ร้อยห้าสิบ ไร่ ในอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี และพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งพื้นที่นี้ถือได้ว่าเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งที่สุดในจังหวัดเพชรบุรี ที่ดินเกือบทั้งหมดมีสภาพเสื่อมโทรมและกันดาร เจ้าของที่ดินเดิมปลูกต้นยูคาลิปตัสไว้เพื่อตัดขาย และมีแปลงปลูกอ้อยและแปลงปลูกมะนาวร้างอีกบางส่วน ดินบริเวณนี้เป็นดินที่ขาดแร่ธาตุ อีกทั้งพื้นที่นี้อยู่บริเวณหลังเขา ทำให้มีฝนตกน้อย พระองค์ท่านจึงได้มีพระราชดำริที่จะพลิกฟื้นให้พื้นดินที่แห้งแล้งที่สุดแห่งนี้ให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ สามารถกลับมาทำการเกษตรได้ เพื่อเป็นต้นแบบให้เกษตรกรได้มาทำการศึกษา โดยยึดหลักเกษตรพอเพียง และเกษตรอินทรีย์ ร่วมกับการประยุกต์ใช้แนวคิดเกษตรอุตสาหกรรมมาใช้ในโครงการชั่งหัวมันแห่งนี้อีกด้วยคือการทำการเกษตรโดยคำนึงถึงความต้องการของตลาด และปรับปรุงระบบการจัดการผลผลิตที่มีประสิทธิภาพ มีการวางแผนการผลิตเพื่อสามารถคาดการณ์ผลผลิตและรับมือกับปัญหาในอนาคตได้ ร่วมกันทำงานเพื่อไร่ของพ่อ โครงการชั่งหัวมัน นอกจากนักวิจัยที่มาจากองค์กรต่างๆที่มาช่วยกันศึกษาวิจัยแล้วกำลังสำคัญที่ขาดไม่ได้คือเกษตรกรในพื้นที่ที่เข้ามาช่วยปรับปรุงพื้นที่เพื่อการเกษตรและดูงานในโครงการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปจนก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันระหว่างความรู้วิชาการของนักวิจัยและภูมิปัญญาท้องถิ่นของเกษตรกรซึ่งเมื่อนำมาผสมผสานกันทำให้ก่อเกิดเป็นองค์ความรู้ทางการเกษตรที่ยั่งยืน การพัฒนาโครงการชั่งหัวมัน จากการร่วมมือของนักวิชาการและเกษตรกรในพื้นที่จึงทำให้โครงการชั่งหัวมันนั้นสามารถทำการเกษตรและปศุสัตว์ได้หลากหลายมีการศึกษาวิจัยทั้งในด้านความรู้วิทยาการในการปลูกพืชและการจัดการการเกษตรแบบอุตสาหกรรมไปควบคู่กันซึ่งผลผลิตทั้งหมดของโครงการจะจัดจำหน่ายในร้าน Golden Place ทุกสาขา นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาระบบชลประทานและระบบไฟฟ้าในพื้นที่โครงการอย่างมีประสิทธิภาพโดยพัฒนาอ่างเก็บน้ำหนองเสือซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำหลักของโครงการให้สามารถจุน้ำได้ถึง สองแสนแปดหมื่น ลูกบาศก์เมตรติดตั้งระบบกระจายน้ำไปหล่อเลี้ยงเพาะปลูกพืชและปศุสัตว์และติดตั้งระบบพลังงานทดแทนอย่างกังหันลมและแผงโซลาร์เซลล์เพื่อเพิ่มเสถียรภาพพลังงานในพื้นที่โครงการและบริเวณใกล้เคียงอีกทั้งสามารถจ่ายไฟคืนแก่การไฟฟ้าได้อีกด้วย ความสำเร็จของโครงการชั่งหัวมัน จากการดำเนินงานของโครงการชั่งหัวมันได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าแม้พื้นที่ที่ยากที่สุดในการทำการเกษตรสามารถกลับมาสู่ความอุดมสมบูรณ์ได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วและเป็นต้นแบบทางการเกษตรให้แก่เกษตรกรในประเทศไทยก็เพราะด้วยความร่วมมือกันระหว่างคนในพื้นที่และองค์กรต่างๆที่ช่วยกันทำให้โครงการชั่งหัวมันในพระราชดำริเป็นโครงการต้นแบบของเกษตรกรในประเทศไทยให้มาศึกษาแลกเปลี่ยนความรู้ทางการเกษตรเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราชาวไทย